ช่อง ผีหลอก เสนอตอน วิญญาณคุณยาย ก่อนชมคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับครอบครัวของแฟนผม ซึ่งเป็นคนโคราช ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด เราได้สูญเสียคุณยายอันเป็นที่รัก ซึ่งคุณยายได้ล้มป่วย รักษาตัวอยู่นานสามเดือน อาการทรุดลงเรื่อยๆ และได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของลูกหลาน ก่อนหน้านี้ คุณยายเป็นคนแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว แต่เสียอย่างเดียว แกเป็นคนติดเหล้า ชอบกินเหล้าดองยา จนเป็นที่รู้จักกันดีของคนในหมู่บ้าน ซึ่งหลังจากที่คุณตาได้เสียชีวิตไปแล้ว แกก็ได้อาศัยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพังมาหลายปี จนกระทั่งลูกสาวคนเล็กมารับไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพ แต่ด้วยความผูกพันกับที่นี่ แกจึงได้สั่งเสียเอาไว้ว่า
อีนางน้อย ถ้าแม่ตาย เอาศพแม่กลับบ้านเองเด้อ แม่อยากกลับบ้าน
เมื่อคุณยายเสียชีวิตลง ลูกหลานจึงได้นำร่างคุณยายกลับมาบ้านเกิด ตามคำสั่งเสีย ซึ่งได้ตั้งศพไว้ที่วัด และสวดอภิธรรมศพจนครบสามคืน โดยทุกๆคืน จะมีบรรดาลูกหลาน นอนเฝ้าศพอยู่บนศาลา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของงานศพตามบ้านนอก จนกระทั่งคืนที่สาม เสียงหมาหอนก็ดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน จนผมและแฟนนอนไม่หลับ ทันใดนั่นเอง ก็มีเสียงดัง คล้ายกับเสียงคนเดินอยู่รอบๆศาลา พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมและแฟน มองหน้ากันด้วยความตกใจ จนขนลุกไปทั้งตัว หลังจากนั้น เสียงก็ค่อยๆจางหายไป จนถึงวันสุดท้าย ได้เวลาฌาปนกิจศพ มีแขกมาร่วมงาน เพื่อส่งคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก แต่เมื่อเสร็จพิธี ลุงสัปเหร่อก็ได้เดินเข้ามาบอกว่า
อีนาง อีนาง ศพแม่ใหญ่ แกเผาใหม่ๆ จักแกมีห่วงอะไร ลองบอกกล่าวแกดูเรื่องเด้อ เผื่อจิดีขึ้น
แม่เอ้ย ไม่ต้องห่วงฉันเด้อ ไปดีเด้อแม่เด้อ
พอเสร็จงานในเย็นวันนั้นเอง พวกเราก็ขับรถออกจากวัด โดยต้องผ่านทางหน้าเมรุ เรานั่งภายในรถกันสี่คน และมีน้องชายหนึ่งคน ขอนั่งท้ายกระบะ เพราะอยากสูบบุหรี่ ในขณะที่รถวิ่งผ่านหน้าเมรุนั้น น้องผู้ชายก็มองไปเห็น ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ยืนมองมาที่รถ แต่ด้วยความที่น้องไม่ใช่คนในหมู่บ้าน เพราะเป็นเพื่อนที่มาช่วยงาน ซึ่งมาจากกรุงเทพ จึงไม่รู้ว่า ผู้หญิงแก่ที่ยืนอยู่ตรงนั้น เป็นใคร จนกระทั่งขับรถมาถึงที่บ้าน น้องคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ได้เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าเมรุ
พี่พี่ ตะกี้ตอนนั่งรถออกจากวัดมา ผมเห็นยายแก่ๆยืนอยู่หน้าเมรุ ใส่เสื้อสีชมพู ยืนมองมาทางเราด้วยครับ
ใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใส่เสื้อตัวนี้เลย คนนี้แหละครับที่ผมเห็น
อืม ยายพี่เองแหละ
ด้วยความที่น้องเขาไม่เคยเห็นหน้าคุณยายมาก่อน และมาไม่ทันในวันที่รดน้ำศพ จึงไม่รู้ว่า คุณยายหน้าตาเป็นยังไง แต่พอได้เห็นคนในรูปแล้ว ก็ต้องตกใจ เพราะผู้หญิงแก่คนนั้น ก็คือวิญญาณของคุณยายนั่นเอง วันรุ่งขึ้น หลังจากทำพิธีเก็บกระดูกเสร็จสิ้นแล้ว ลูกสาวคนเล็กของคุณยาย ก็ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนตอนขับรถกลับบ้าน อยู่ๆก็ได้กลิ่นศพของคุณยาย ลอยอบอวนอยู่ในรถ แต่ไม่กล้าพูดให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าเด็กๆที่อยู่ในรถ จะตกใจกลัว และเมื่อเช้านี้ ตอนขับรถออกมาที่วัด ก็ยังได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลา จนทำให้อดคิดไม่ได้ว่า วิญญาณของยาย น่าจะยังมีห่วงอยู่ จนกระทั่ง หลวงพี่ได้เดินเข้ามาถาม
โยม เมื่อคืนแม่ใหญ่แกมาเข้าฝันอาตมาอยู่ ว่าแกห่วงอีนางน้อย มันอยู่คนเดียว จักมันจะอยู่ยังไง แล้วคนไหนล่ะ ที่แม่ใหญ่แกเรียกว่าอีนางน้อยน่ะ
ฉันนี่แหละจ้ะหลวงพี่
พอได้รู้อย่างนี้แล้ว พวกเราต่างก็วิตกกังวล รู้สึกเป็นห่วงวิญญาณคุณยาย ที่ยังคงวนเวียนอยู่แบบนี้ พอถึงวันที่ต้องเดินทางกลับกรุงเทพ ลูกสาวคนเล็กของคุณยาย ก็ได้นำรูปหน้าศพ และอัฐิบางส่วนกลับไปด้วย เพื่อที่จะนำไปลอยอังคารที่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งตลอดเวลาของการเดินทางกลับนั้น ก็ยังมีกลิ่นของคุณยาย ติดตามอยู่ตลอดเวลา เมื่อลูกสาวคนเล็กของคุณยาย เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพ ก็ได้นำรูปและอัฐิ เข้ามาวางไว้ในห้อง และนั่งมองด้วยความอาลัยอาวรณ์ เพราะยังเสียใจกับการจากไปของคุณยาย และเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น
ฮัลโหล ว่าไงดาว
เป็นยังไงบ้างแก งานศพแม่เรียบร้อยดีใช่ไหม ฉันขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ไปร่วมงาน
ไม่เป็นไรหรอก นี่ฉันก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ยังเพลียๆอยู่เลย รถติดมาก
ฉันมีเรื่องจะเล่าให้แกฟัง แต่ก็ไม่รู้ว่าแกจะเชื่อหรือเปล่านะ คือว่าเมื่อคืน ลูกชายฉัน เขานั่งสมาธิตามปกติของเขานั่นแหละ แต่ด้วยความที่เขามีเซนส์สัมผัสได้ เขาก็เลยเห็นว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งมาบอกกับเขาว่า
ฉันยังไม่น่าตายเลย เป็นห่วงลูก จักจะอยู่ยังไง
พอลูกชายฉันบอกลักษณะของยายคนนั้น ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะใช่แม่ของแกแน่ๆ เพราะฉันเห็นรูปที่แกลงเฟซอยู่บ่อยๆ แล้วพอฉันเอารูปแม่แกให้เขาดู เขาก็บอกว่าใช่เลย คนนี้แหละ
เฮ้อ ทางนี้ก็มีเรื่องแปลกๆอยู่เหมือนกัน แล้วอย่างนี้จะทำยังไงดี เป็นห่วงวิญญาณของแม่จัง กลัวว่าแกจะเล่ร่อน ไม่ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ลูกชายฉันฝากมาบอกว่า ให้ลูกหลานช่วยกันทำบุญกรวดน้ำให้แม่ทุกๆวัน จนกว่าจะครบร้อยวันนะ เพราะว่าวิญญาณของแกน่ะมีห่วง แกจะคอยตามห่วงลูกห่วงบ้านอยู่แบบนี้แหละ
นับจากวันนั้น ลูกหลานก็ได้ทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณยายทุกวัน เพื่อหวังให้ บุญกุศลที่ได้ทำนั้น ส่งไปถึงคุณยาย ให้ดวงวิญญาณคุณยายได้สงบสุข จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็ผ่านไปแปดปีแล้วครับ ที่คุณยายได้จากพวกเราไป พวกเรายังคงระลึกถึง และทำบุญให้อย่างสม่ำเสมอ เพราะเชื่อว่า บุญกุศลนั้น จะนำพาดวงวิญญาณ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี คิดถึงเสมอ คนบนฟ้า ยายเหนื่อยล้าขอลาแล้ว หมดแรงแล้วไม่หวนกลับมาหา ให้ลูกหลานคิดถึงยาย เหมือนก่อนมา หมดเวลา ต้องจากกัน นิรันดร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ขอให้ท่านโชคดี ไม่เจ็บไม่จน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ